สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะคะ ในช่อง Focus Channel นะคะทุกคน วันนี้เรามีอะไรพิเศษมาให้ทุกคนดูด้วย นั่นก็คือเซ็นทรัลนะคะทุกคน แต่จะเป็นเซ็นทรัลที่แบบเล็กมากๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่นะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะพาไปดู ID พร้อมๆกันเลย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อันดับแรกให้เรากดไปที่เมนูก่อนเลย อันดับแรก แล้วเราก็ให้มาที่พ็อปนะจ๊ะ พอเราเข้ามาเราก็กดที่ตรงนี้เลย นี่ก็คือ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือ ID นะจ๊ะทุกคน เอาปากกามาจดไว้ให้ไวที่สุดนะ นี่เลยนะจ๊ะทุกคน กดไปเลย เราก็รอสักครู่นะจ๊ะ โอเค ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลหรอกจ้ะ เอาไปเอามอเตอร์ไซค์ของพี่ตรงข้ามบ้านเรานะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปแป๊บนึง โอเคนะคะทุกคน คือตอนนี้คือจะแบบ เราเจอแล้วกว่าเราจะไปค้นคว้าไอดีนี้มาได้นะจ๊ะ มันยากมากเลยนะทุกคน นี่ทุกคนมันอยู่ใกล้บ้านเราเลยอะ แบบนี้เราอย่ามาเที่ยวเวลาไหนก็ได้นะจ๊ะทุกคนนี่ งั้นเดี๋ยวเราจะไปจอดรถที่ไหนดีอะทุกคน ตรงนี้แล้วกันกับจักรยาน อุ๊ย เมื่อกี้เผลอชนจักรยานนะขอโทษ ชนร้านเขาไปทั่วเลยเรา โอเคค่ะทุกคน เราจะพาทัวร์ตรง เฮ้ย มีธนาคารด้วยนะคะทุกคนดูสิ มากดตังค์ได้เลยนะจ๊ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นนี่ เราเห็นบ่อยมากนะทุกคน นี่คือเรามาเจอในเกมคือแบบ มันเลิศมากเลยนะคะ เราจากเรื่องจริงมาเจอในเกมคือแบบ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เนื้อย่างนะจ๊ะ นี่เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นร้านขายน้ำนะจ๊ะทุกคน ส่วนนี้น่าจะเป็นร้านอะไรก็ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ส่วนนี้จะมีป้ายตัวแซดนะคะ นี่เลย แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นร้านเบเกอรี่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย น้ำดื่ม หรือว่าเป็นน้ำหวาน น้ำส้ม น้ำอะไรต่างๆ แล้วข้างในนะจ๊ะทุกคนก็จะมีการปรับปรุงนิดหน่อยนะ ก็จะสวยขึ้นเลยนะคะทุกคนดูคือมันจะสวยขึ้นมากเลยนะคะ นี่ในห้องน้ำก็ปกตินะจ๊ะ หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่ามันปกติไหมเพราะว่าเราไม่ค่อยได้สำรวจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ย่างไก่ของเขา อ๋อ เป็นร้านไก่ เราก็เพิ่งรู้นะเนี่ยทุกคนคือ สถานที่นี้เลยจะบอกว่ามันสวย มันเลิศ มันยังไงไม่รู้ทุกคน คือเป็นสถานที่ที่เรากว่าจะค้นคว้าหาไอดีมาได้นะคะ คือไม่ง่ายเลยนะจ๊ะ บอกตรงเลยไม่ง่ายอะ ไม่ง่ายเลยทุกคนกว่าเราจะหาไอดีนี้มาให้แฟนๆคลับได้รับชมนะ แล้วก็ได้ติดตามชมนะคะ คือจะเป็นแบบว่าอันนี้คือขึ้นได้เหรอ อ๋อ มันเป็นดาดฟ้าที่ขึ้นได้อะดาดฟ้าหรือเป็นห้องลับของพนักงานหรือเปล่า ก็ไม่นะจ๊ะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ love love แฟนคลับทุกคนนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง Focus Channel นะคะ